โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มถูกใจของ TikTok นะครับโดยเว็บไซต์ของ LikeKM นะขั้นตอนแรกแค่ไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็คลิกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์จะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนไปที่บนปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มปุ่มที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ สามารถเลือกดูได้นะผมจะเป็น TikTok นะครับตัวนี้แล้วก็ถูกใจคลิปวิดีโออันนี้นะ ตัวนี้นะกดเข้าไปเลย อันนี้ครับอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ลิงก์จะเอาลิงก์ให้มาที่หน้า TikTok ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มถูกใจนะ ผมจะปั๊มเป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับ ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนมารอบหนึ่งนะ แล้วก็เอาไปใส่ในส่วนของลิงก์นะ ใส่เสร็จก็เลือกไปมาที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมจะ test สัก100ถูกใจ100ถูกใจก็ใช้บริการ4 บาทเท่านั้นนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ วิธีเช็คสถานะนะครับ ให้จำรหัสเลขตรงนี้ไว้นะ2430นะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อ เพื่อเช็คสถานะได้เลยนะ2430นี่นะครับ รอดำเนินการอยู่นะสำหรับใครที่ไม่มีเครดิตหรือไม่เคยเติมเงินนะ ผมสอนวิธีการเติมเงินนะครับ คลิกไปที่เติมเงินตรงนี้นะ แล้วก็เลือกช่องทางแล้วต้องการเติมเงินมี3ช่องทางนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองเปานะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินสามารถติดต่อแอดมินได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นสามารถแจ้งได้เลยนะสำหรับใครที่แจ้งยอดไม่ขึ้นให้ใส่รหัสตรงสินค้าไปด้วยนะครับ นี่นะรหัสตรงนี้นะ กลับดูยอดถูกใจแล้วดีกว่าอ้าวขึ้นมาแล้วป่ะนี่โอ้ขึ้นมาแล้วนะเพิ่งไปเมื่อสักครู่นะครับเรียบร้อยขึ้นมาเป็นนี่นะ224แล้วนะครับ ไม่ถึง1นาทีนะสำหรับใครที่ต้องการปั๊มถูกใจของ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ